จับตาตุลานี้ เตรียมตัว บิตคอยน์อาจพุ่งอย่างรุนแรงครับในเดือนตุลาคม ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงสภาพคล่องทั่วโลกครับ นักวิเคราะห์คริปโตชื่อดังนะที่ใช้ชื่อว่าวิลลี่วูครับคาดการณ์ว่า Bitcoin อาจจะพุ่งอย่างรุนแรงครับทะลุ 67,000 ดอลลาร์ในเดือนตุลาคมปีนี้ครับนอกจากเขาจะคาดการณ์ว่า Bitcoin จะพุ่งในเดือนตุลาคมของปีนี้แล้วนะครับ วิลลี่วูยังคาดว่าปีหน้าครับ 2025 ครับจะเป็นปีทองเลยนะเป็นปีของ Bitcoin ครับโดยคาดว่า สถิติสภาพคล่องทั่วโลกนี่น่าจะแบบดีขึ้นนะครับ Bitcoin ครับได้ซบเซามาเกือบตลอดทั้งเดือนนี้นะฮะโดยมูลค่า Market Cap ได้ร่วงลงไปก่อนที่จะฟื้นตัวขึ้นมาช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ ก็นักวิเคราะห์หลายคนครับเริ่มมองว่าตลาดคริปโตกำลังจะกลับเข้าสู่ขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง การฟื้นตัวเล็กน้อยของตลาดคริปโตครับเกิดขึ้นพร้อมกับสถิติแรงงานของสหรัฐครับที่ค่อนข้างดี ดังนั้นนักวิเคราะห์ครับจึงคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐกำลังจะปรับลดดอกเบี้ย โนโวแกรสนะครับมหาเศรษฐีคริปโตกล่าวว่า Bitcoin มีแนวโน้มที่จะผันผวนระหว่าง 55,000 ถึง 75,000 ดอลลาร์ในขณะนี้ จนกว่าจะมีแรงกระตุ้นจากภายนอกเกิดขึ้น โดยกระแสที่รุนแรงจาก Bitcoin Halving แล้วก็ Bitcoin ETF ครับได้ลดลงแล้วนะครับแม้ว่าจะเกิดการผันผวนค่อนข้างกว้างนะครับแต่ว่า Novogratz ก็มองว่าเป็นผลดีต่อการเติบโตในระยะยาว โดยกล่าวว่าหากราคายังเคลื่อนที่แถวๆ 60,000 ถึง 70,000 ดอลลาร์จะไม่ได้ทำให้ราคาของสินทรัพย์เนี่ยพุ่งขึ้นในระยะยาวอย่างแน่นอนครับ ราคาจำเป็นที่จะต้องพุ่งทะลุจุด all time high ที่ 73,000 ดอลลาร์ มันถึงจะพุ่งอย่างรุนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งการคาดการณ์อีกแล้วนะครับของนักวิเคราะห์ที่ว่า Bitcoin จะพุ่งขึ้นไปในช่วงปลายปีนี้นะครับ ซึ่งก็มีคนเคยคาดเอาไว้เช่นกัน เกิน 65,000 ดอลลาร์เนี่ยอาจเป็นไปได้แน่นอนนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น แต่ว่าปีหน้าเป็นปีทองเลยหรือเปล่า มันมีแนวโน้มอยู่นะฮะ แนวโน้มคือหลัง halving ไปแล้วเกิน 6 เดือน ราคามันมักจะพุ่งกลับขึ้นไปอาจจะมากกว่า 2-3 เท่านั่นเอง อันนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไป คุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไร คุณเชื่อไหมในเรื่องนี้ แล้วคุณคิดว่าคุณจะซื้อ Bitcoin เก็บไว้สักเท่าไหร่ ยังไงก็ลองวางแผนกันดูก็แล้วกันนะครับฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับ บ้าไปสุดเรื่องของ Bitcoin ทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยที่นี่ครับ THAITOWN channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกนะครับ เพราะทุกที่มีคนไทย support กันได้ง่ายๆครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อคลิปเพื่อนๆ แล้วก็สามารถเติมกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆเลยผ่านทาง True Money Wallet นะครับ ถ้าเห็นปุ่มจอยใต้คลิปกดได้เลยเป็น member แบบรายเดือน แต่ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรก็กลับมาที่ True Money Wallet นะครับผม ส่วนใครอยากจะเทรด cryptocurrency แต่ไม่รู้จะใช้บริการเจ้าไหนดีนะครับผมแนะนำครับ Bybit ครับ Bybit เป็น1ใน 5 ผู้ให้บริการที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลกนะครับ มีผู้ใช้งานเยอะมาก ปลอดภัย ใช้งานง่าย ที่สำคัญมีเหรียญเยอะมากให้เทรดนะครับ ถ้าอยากได้ reward อยากได้สิทธิพิเศษต่างๆ อยากได้ส่วนลด ต้องสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวดูจบแล้วเลื่อนลงไปใต้คลิปมีลิงก์ให้ไว้แล้ว กดสมัครได้เลย รับรองว่าคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้นะครับผม วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ